ญี่ปุ่นฮือฮา แฟนคลับชาวไทยนะครับ บุกญี่ปุ่นเชียร์นุศราต้อมคำติดขอบสนาม แล้วก็ถือธงชาติไทยเชียร์แบบสนุกมากนะครับ นุศราเองก็เก่งเวอร์ ถูกส่งลงแข่งถึง 5 เซต แบบไม่มีอาการเหน็ดเหนื่อยเลย แล้วลีกญี่ปุ่นน่ะ คิดดู ไปดูฟอร์มของนุศรากันครับทุกคน
Real nice attack. Sophia!
เราเนี่ยก็ชอบนุศราที่แบบไม่ใช่แค่ตัวเซต แต่คล่องตัวมาก เหมือนมีลิเบโร่เพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ แล้วก็ปรับตัวเก่งมาก ยกสูงยกสั้นได้หมด คำพูดคำจา กระตุ้นได้หมดเลย และทางสโมสรควีนซี่คารยะเนี่ยก็ลงแต่คลิปของนุศรานะครับ และก็เป็นขวัญใจของน้องๆในทีมด้วย หลงรักแล้ว